เพราะฉะนั้นเราก็เปิดเผยความจริงออกไปจะมีคนได้รับประโยชน์ จะมีคนเอาไปใช้เราจะอยู่รอด จะเป็นสัจจะอย่างนั้นเขาก็จะรอดวิชาแพทย์วิถีธรรมนี่แหละทันสมัยที่สุดละมาแบบแพทย์วิถีธรรมเรานี่แหละ ประหยัดที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุด นะแล้วก็เอาไปเสริมหนุนสังคม นี่แหละเราสานพลังกันไปแต่ละวันนะอาจารย์ก็เห็นผู้คนได้รับประโยชน์เนี่ยนั่นเชิงนี้อยู่เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ เราก็คุ้มค่าคุ้มค่าที่เราเกิดมา คุ้มค่าที่เราได้สานพลังกันเปิดเผยข้อมูลไปช่วยเหลือผู้คน จากการปฏิบัติของเรานี่แหละแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้เปิดเผยไปช่วยเหลือผู้คน มันแน่มันดีที่สุดในโลกแล้วมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วสำหรับเกิดมา เป็น ชีวิตคน นะอ้าวอนุโมทนาพี่น้องทุกท่านสาธุ อ้าวรู้เปลี่ยนรู้พักกัน